มือคือใบหน้าที่สองของผู้หญิงสาวๆ ที่มีปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยไว้เลยทุกวันแค่ทาน้ำมันม้าแค่ครั้งเดียวภายในสัปดาห์เดียวคุณจะเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้ใช้เร็วกว่านี้ครีมทามือนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นจากโรงงานรีบมาดูกันเลยนะคะทาตอนกลางคืน และกลางวันนี่แหละของจริงไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้มีครีมทามือที่ให้คุณนำกลับบ้านไปทดลองใช้ 30 วันนี้ และครีมทามือน้ำมันม้าเราให้คุณนำกลับไปทดลองใช้ 30 วันถ้าใช้แล้วไม่ดีหรือไม่พอใจ ให้ส่งคืนเราได้โดยเฉพาะตอนนี้ฤดูหนาวมาแล้วมือแห้งกร้าน และหยาบกร้านนำกลับไปทดลองใช้ 30 วันเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เก่าแก่ในประเทศ ครีมทามือน้ำมันม้าจื้อฉีมีสารสกัดจากน้ำมันม้า และยูเรียช่วยบำรุง และทำให้มือที่แห้งกร้านเนียนนุ่มไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 ปี เริ่มดูแลตอนนี้ก็ยังไม่สายตอนนี้ มีโปรโมชั่นรีบนำกลับบ้านไปเลยจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเคล็ดลับในการรักษาความอ่อนเยาว์และสวยงาม มือมีหนามก็ใช้ครีมทามือน้ำมันม้า จื้อฉีมือเท้าแห้งแตกก็ใช้ครีมทามือน้ำมันม้า จื้อฉีมือมีริ้วรอยก็ใช้ครีมทามือน้ำมันม้าจื้อฉี ให้โอกาสสินค้าในประเทศบ้างนะคะ ข้อแรกฉันไม่ใช่ครีมทามือธรรมดา แต่เป็นครีมทามือน้ำมันม้า ที่ช่วยแก้ปัญหามือหยาบกร้าน และมีหนามข้อ 2 ฉันเป็นครีมที่มีเนื้อโลชั่น สารน้ำมันม้าจะซึมลึกเข้าสู่ผิวทำให้มือชุ่มชื้นยาวนานข้อ 3 เมื่อใช้แล้ว มือจะสร้างฟิล์มเก็บความชุ่มชื้นทำให้มือชุ่มชื้นนานขึ้น ไม่เสียความชุ่มชื้น เมื่อสัมผัสน้ำข้อ 4 ฉันไม่ใช่แบรนด์ที่ไม่มีคุณภาพแต่เป็นแบรนด์เก่าแก่ในประเทศ จื้อฉีมีสารยูเรียสำหรับมือหยาบกร้านใช้เป็นมาร์กมือได้ 250 มิลลิลิตรใช้เท่าไหร่ ก็ไม่เสียดายวันนี้ ไม่หวังกำไรหวังแค่ยอดขาย ฉันอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนจริง ๆ ดังนั้นตอนนี้ให้ราคาต้นทุนกับทุกคนให้โอกาสสินค้าในประเทศบ้างนะคะให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลที่ดีเช่นกัน